ในทศชาติชาดก ซึ่งว่าด้วยพฤติการของพระโพธิสัตว์ก่อนแต่จะตรัสรู้10พระชาติ มีอยู่พระชาติหนึ่งว่าด้วยการบำเพ็ญทานบารมี โดยในพระชาตินี้ พระโพธิสัตว์มีพระนามว่าพระเวสสันดร หัวใจของเวสสันดรชาดก ก็คือการนำเสนอสาระสำคัญของการให้ ซึ่งมีอยู่3ระดับ 1. การให้อย่างสามัญได้แก่การบริจาคข้าวของเงินทอง 2. การให้อย่างปานกลาง ได้แก่การบริจาคลูกแก้วเมียขวัญ หรือบริจาคอวัยวะเป็นทาน 3. การให้อย่างสูงสุด ได้แก่การบริจาคชีวิต หรือการสละชีวิตเพื่อพระธรรม ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านกล่าวถึงทานขั้นสูงสุดเอาไว้ว่า พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะ เพื่อรักษาชีวิต พึงสละทรัพย์ อวัยวะชีวิต สิ้นทุกอย่างเพื่อเห็นแก่พระธรรม คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ เป้าหมายของการให้คือใจที่เป็นอิสระ